สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาซิมของแซ่บว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ นี่ บ๊ะจ่างพี่น้องนะครับ บ๊ะจ่างนี่สั่งมาจากแอปพลิเคชัน เพิ่นว่าของเยาวราชว่าซั่น อันละ โอ้ ขออภัย อันละ 40 กว่าบาท อุ่นเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ อุ่นเรียบร้อย เดี๋ยวมาซิมเบิ่งว่าเป็นจั่งใดนะครับ มื้อนี้ ข้าวคลุกกะปิ ซื้อแต่มื้อเช้านี้นะครับ นะฮะ มากินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้กับข้าวนะฮะ แต่ว่าก็ซื้อของมาว่าสิผัดปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุก รอติดตามกันได้ เพราะว่ามีกุนเชียง มีลูกอิหยังเหลืองๆ นี่ผมก็บ่ฮู้นะ ผมก็คิด โอ้ เป็นตาแซ่บเพิ่นดู แต่ว่าอุ่นแล้วคือจั่งเละๆ จักหน่อย กินแล้วก็ แซ่บของเพิ่นดู กินก็ว่าแซ่บกว่าสานาเนาะ กินแล้วพี่น้อง นะครับ อยู่กับผมครับ เชฟหุ่นหมีเช่นเคยครับ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับพาพี่น้องมาซิมของแซ่บๆ นะฮะ บ่แน่ใจว่าพี่น้องสิเห็นบ่ อันนี้ข้าวคลุกกะปิ 30 บาท ถูกตรงไหนถูกตรงแซ่บเด้ เนี่ย หอมไง ใส่ถุงมาให้พร้อม มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังหลายครับ กินอย่างง่ายๆ เดี๋ยวมื้อหลังว่าสิเฮ็ดน้ำพริกปลาทูนะฮะ ผัดเผ็ดปลาดุกก็มีอยู่ในหัวนะฮะ แต่ว่าท่านเห็นเตือน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพี่น้องครับ มีนี่นะ เพิ่นมีหมู มีพริก มีถั่ว มีบักม่วง นี่นะครับ บักม่วง หอมแดง กุนเชียง ไข่ แซ่บเบิดเลยพี่น้อง 30 บาทนี่แซ่บ ว่าได้ซื้อไปกินข้าวเที่ยง บ่ได้กินครับ ก็เลยกินข้าวแลง ขอบคุณนะพี่น้องนะสำหรับการติดตามรับฟัง ติดตามรับชมสำหรับเชฟหุ่นหมี เคยจัดรายการกับผู้ติดตามรับฟัง อันนี้ติดตามรับชม กินง่ายๆ ตามสไตล์เนาะ ผมมักช้อนสั้น ผมบ่มักช้อนยาว กินยาก เพิ่นว่าชีวิตคนเฮานี่บ่ได้ยาวหยังมากมายพี่น้อง เฮ็ดหยังมีความสุขเฮ็ดไป แต่ว่าอันใดมีความทุกข์อย่าไปเฮ็ดมัน อย่าไปใกล้มันเด็ดขาดเนาะ แต่บางทีมันก็เลือกบ่ได้ แต่ว่าอันใดที่มันเป็นความทุกข์ก็มองข้ามมันไป เฮาอยู่กับสิ่งที่เฮามีความสุขดีสุดนะครับ ถ้าพี่น้องอยากจะเฮ็ดเมนูใดพี่น้องแนะนำมาได้เด้อ คันเฮ็ดได้ผมก็สิพอ ผมก็สิเฮ็ดอยู่ บางคนเพิ่นก็ขยันสร้างคลิปเนาะ คลิปสั้นคลิปยาว ผมก็จะพยายามให้ได้มื้อละคลิป บ่กินก็เฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องได้ติดตามกันนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดพี่น้องครับ นะครับ บ๊ะจ่าง แล้วก็ข้าวคลุกกะปิ แบบบ้านๆ กับเชฟหุ่นหมีครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังครับ ติดตามรับชมครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ มื้อหลังจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องใดก็รอติดตามได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ สวัสดีครับผม